ผอทั้งสองท่านนะครับผู้อำนวยการสำนักผังเมืองท่านสสและก็ท่านผู้เข้าร่วมประชุมที่เคารพรักทุกท่านนะครับผมณรงค์ รัสมีนะครับสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตหนองจอก ผมขออนุญาตเรียนว่าจริงๆแล้วพื้นที่หนองจอกเป็นพื้นที่ที่เราใส่ใจเกี่ยวเรื่องของผังเมืองกันค่อนข้างจะมาก กรุงเทพมหานคร หนึ่งพันห้าร้อย ตารางกิโลเมตรหนองจอก สองร้อยสามสิบหก ตารางกิโลเมตรหนึ่งในเจ็ดของกรุงเทพมหานคร เพราะฉะนั้นแล้วในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมเรียนว่าตามที่ท่านเฉลิมชนท่านเดชาได้พูดเนี่ยมันเป็นพื้นที่เกษตรกรเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ตอนที่ผมเป็นสมาชิกสภาเขตอยู่มีประชากรอยู่ประมาณสัก หกเจ็ดหมื่นคนในผู้ใช้สิทธิ์วันนี้เนี่ยเกือบสองแสน เพราะฉะนั้นแล้วความเจริญเติบโตเนี่ยมันไปค่อนข้างจะไกลมาก นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อความเจริญเติบโตไกลเนี่ยในการวางผังเมืองเนี่ยผมอยากจะฝากสำนักผังเมืองว่าท่านจะวางยังไงก็ได้หนึ่งอย่าให้กระทบกับเกษตรกร วันนี้ตามที่ท่านเดชาได้พูดก็คือมันกระทบกับเกษตรกรตรงที่ว่า ในเรื่องของการที่พี่น้องประชาชนมามาทำหมู่บ้านแล้วก็น้ำจากหมู่บ้านเนี่ยมันไม่เป็นไปตามระบบ เมื่อเป็นไม่เป็นไปตามระบบแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหาอย่างเช่นผมยกตัวอย่างถนนสังฆสันติสุขเนี่ยนะครับเป็นถนนที่สวนเลนแล้วก็มีหมู่บ้านขยายค่อนข้างจะเยอะมาก นอกจากนั้นแล้วเนี่ย พี่น้องประชาชนเวลามาอาศัยแล้วเนี่ยบ้านก็ไหลลงก็มีปัญหากับชาวนาชาวนาก็ต้องไปทำคันกั้น นะครับเพื่อที่จะไม่ให้ไม่ให้น้ำไหลเข้าไปในนาเขาอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง สิ่งที่สีที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับสีเหลืองไม่ว่าจะเป็นถนน มิตรไมตรีถนนเชื่อมสัมพันธ์ นะครับแต่เรียนว่าถนนสุวินทวงศ์เนี่ยจากมีนบุรีลงจากรถไฟฟ้ามาเนี่ยเป็นพื้นที่สีเขียวนะครับ จริงๆแล้วเขตทางของถนนสุวินทวงศ์มันหกสิบเมตร แต่ว่ายังเป็นพื้นที่สีเขียวอยู่ในบริเวณนั้น ปัญหาเกี่ยวเรื่องของรถจอดอยู่แค่นั้น จริงๆแล้วพัฒนามาถึงเขตหนองจอกได้ นะครับมาตามถนนสุวินทวงศ์ได้ก็ได้แต่ว่าสิ่งที่ท่านคิดมาเกี่ยวกับเรื่องของการขยายสีผังเมืองตรงแยกสุวินทวงศ์เนี่ยจริงๆแล้วผมเห็นด้วยนะครับ เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเรามาดูกันเกี่ยวกับเรื่องของความแออัดตรง สำนักงานเขตขยายไปท่านจะเห็นได้ว่าโรงพยาบาลเวชการุณรัตน์ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่ใหญ่ในเขตหนองจอกโรงหนึ่งนะครับคลองสามวากำลังจะเสร็จแล้วนะครับ เป็นโรงพยาบาลที่ประจำเขตแล้วก็เป็นนโยบายของสมาชิกสภากรุงเทพมหานครว่าเราจะให้มีโรงพยาบาลทุกสำนักงานเขตทุกเขตห้าสิบโรงพยาบาลตอนโชคดีคนหนองจอกมีโรงพยาบาลอยู่แล้วแต่ถึงแม้ว่ามันจะเป็นโรงพยาบาลเล็กนะครับเพราะว่าสร้างขึ้นมาเป็นพื้นที่ที่จำกัดแล้วก็ประชากรเราก็ไม่รู้ว่ามันจะประชากรเนี่ยจะไหลเข้ามามากน้อยแค่ไหนว่าเรายังก็ยังมีศูนย์สี่สิบสี่ที่รองรับอยู่ตรงลำผักชีนะครับและตรงคลองสิบเอ็ดและถนนประชาสำราญที่จะก่อสร้างตรงวัดพญาปานอันนี้ก็ถือว่าเป็นค่อนข้างจะครอบคลุมทุกพื้นที่ในเรื่องของสาธารณสุขนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งผมเรียนฝาก ผู้อำนวยการสำนักผังเมืองว่าถนนสุวินทวงศ์นะครับสภาพถนนสุวินทวงศ์เนี่ย ผมว่าเข้าไปประมาณสักห้าร้อยเมตรเนี่ยนะครับจากกึ่งกลางถนนหรือว่าหนึ่งกิโลเนี่ยก็คือมันจะไม่มีสภาพเป็นเกษตรกรมากเท่าไหร่นะ นะครับเพราะนั้นแล้วตอนนั้นถ้าเราปรับสีได้ก็ก็ก็เห็นด้วยในเรื่องของสี่แยกท่านจะขยายความเจริญออกไปตรงสุวินทวงศ์ซึ่งเป็นถนนที่ใหญ่ก็จะได้ลดความแออัดตรงนี้นะครับในเรื่องของห้างสรรพสินค้าก็ดีอะไรก็ดีมันก็จะกระจายไปอยู่ตรงนั้นได้ ในส่วนของอุตสาหกรรมเมื่อกี้ท่าน มีมีท่านใดได้พูดเรื่องอุตสาหกรรมนะครับมีอยู่หย่อมเดียวครับเกิดขึ้นมานานแล้วครับแต่ว่าผมมองดูว่าอุตสาหกรรมตรงบึงโขงเนี่ยนะครับมันเป็นอุตสาหกรรมที่ผมว่ามันไม่ไม่ค่อยได้ work อะไรเท่าไหร่นะครับถ้าจะปรับได้ก็สามารถจะปรับได้นะครับเพราะว่าเป็นอุตสาหกรรมที่ไม่ค่อยได้มีการประกอบการค้าอะไรมากมายนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งถนนเชื่อมสัมพันธ์เราจะเห็นได้ว่ามันไป สีมันไปตันอยู่แค่ศูนย์ข้าราชการเองครับทำไมท่านไม่เปิดให้มันไปถึงถนนสุวินทวงศ์แล้วก็เอาสี่แยกที่ท่านจะเพิ่มสีห้าร้อยเมตร แต่ละสีนั่นนะครับออกมามันเป็นสีแดงสี อะไรนะ สี สีสีเหลืองแล้วก็สีน้ำตาลสีแดงสีน้ำตาลสีเหลืองที่ไล่ลงมาเนี่ยนะครับตรงนี้มันก็ก็สามารถที่จะขยับออกมาได้เพื่อที่จะขยายเมืองไปอยู่ตรงบริเวณนู้น แล้วก็จะเห็นได้ว่าวันนี้เนี่ยสำนักการก็ดีสำนักผังเมืองก็ดีผมอยากจะเรียนฝากแล้วก็พี่น้องที่มาอยู่ในพื้นที่ที่นี้เนี่ยท่านสามารถที่จะมาแสดงความคิดเห็นและก็เป็นลายลักษณ์อักษรก็ได้นะครับเพราะว่าเมืองเราบ้านเราเรามีสิทธิ์ในการที่จะต้องเอ่อแสดงความคิดเห็นนะครับท่านวางผมผมผมฝากนิดนึงว่าท่านคิดให้ดีครับวางให้ดีครับเพราะเนื่องจากว่าเป็นเป็นกรุงเทพตะวันออกที่เหลืออยู่ ลาดกระบังลาดกระบังก็จะเกือบจะเต็มแล้วนะครับลาดกระบังมีนบุรีเนี่ยเต็มแล้วครับแล้วก็มีหนองจอกคลองสามวาเหลืออยู่แค่นี้ครับที่เป็นปอดของพี่น้องประชาชนในกรุงเทพมหานครคนอยากจะอยู่กรุงเทพก็มาหนองจอก นะครับไม่เข้าไปอยู่ข้างในแล้วนะครับเพราะข้างในมาหมดแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเราอยู่มาพื้นที่เขตหนองจอกเราก็ถือว่ามาอยู่กรุงเทพมหานครแล้วติดฉะเชิงเทราติดปทุมติดนครนายกอันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนที่อยากจะฝากสำนักผังเมืองว่าในเรื่องของถนนต่างๆเนี่ยนะครับอย่าให้เกิดผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนที่เขาอาศัยอยู่เดิมอยู่แล้วนี่เป็นส่วนที่สำคัญนะครับแล้วก็ในเรื่องของผลกระทบของเกษตรกรนะครับในเรื่องของขยายขยายถนนเส้นที่ว่านี้ตรงลำหินใต้ที่ชอชิงนะที่ท่านบอกเมื่อสักครู่นี้ก็ก็เห็นด้วยนะครับเพื่อที่จะระบายรถ
ไอ้เส้นนี้ ที่ เออเส้นเส้นที่มันลาก
วันนี้เวลาชั่วโมงเร่งด่วนมาติดอยู่หน้าเขต
รถไฟโคตร ตรงนี้มันลำรถตะนอยใช่ไหม
เพราะความเจริญมันมาอยู่ตรงนี้ถ้าเราเอาความเจริญไปอยู่ข้างนอกแล้วก็ตัดถนนผ่าให้มันดีเนี่ยมันหนองจอกน่าอยู่นะครับผมขอเรียนฝากท่านสำนักผังเมืองไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ตรงนี้ก็เป็น เวงหมดแล้ว ขยายใหญ่ อ๋ออันนี้ก็คือเขาแก้